สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ เต้บุรณพลกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน นะจ๊ะ เดี๋ยวคนเข้ามาก่อนเดี๋ยว มารีวิวสินค้า แบนยังไง แบนยังไงให้ขายดี แบนแบบเธอไง แบนซุปไก่ตาสก๊อต แบนอะไรเอ่ยให้คนขายดี
แม่เฮียอย่างนี้ดิ
แบนแบบนี้ไง
แบบไหนครับพี่
แบนแบบพวกคุณไงสวัสดีครับสองคนแล้วสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ดู ผมมีอะไรที่พี่เจ็ดคนสวัสดีครับ คอมเมนต์มาคุยกันพี่ปีเตอร์สวัสดี ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ พี่ลองคอมเมนต์ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูอะไร ผมจะมาถามพี่ว่าพี่ได้ข่าวไหมเมื่อวานอ่ะมันมีการแบนอะไรสักอย่างอ่ะแบนอันเนี้ย แบนอันเนี้ย แบนน้ำพริกนิตยาเนี่ย แบนน้ำพริกนิตยาเนี่ย แต่แบนยังไงให้เขาขายดี ขายดีมากๆของหมดเชลฟ์ คนไม่ได้เยอะนะคนเข้าไปคนหนึ่งซื้อที่10 โล ครึ่งโลโอ้โหเขาขายเป็นขีดละ80กว่าบาทนะ
บางอย่างครับ80 เริ่มต้นด้วย50
80 50 50 ถึง 80แหละว่าง่ายๆ แบนจนเขาขายดีอ่ะ สวัสดีสวัสดีน้องๆสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับพี่คนอะไรก็จะให้ผมเร็วเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำพริกข่าวเร็ว แล้วเดี๋ยวผมจะบอกข่าวดีด้วย ข่าวดี ใครที่ไม่เคยกินน้ำพริกของคุณแม่นิตยาเนี่ยนะฮะ น้ำพริกนิตยาเนี่ยใครที่ไม่เคยกินนะ เนี่ย น้ำพริกนิตยาน้ำพริกแมงดานะอันนี้แมงดาอันนี้ก็เป็นนรกแมงดา อันนี้เป็น ผัด พริกขิงไก่บ้านนะ เนี่ยผมเอามา3ถุงก่อนผมเอามาวาง3ถุงไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกผมจะทำอะไร
แจกให้คนละถุง
พี่กดแชร์ให้ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะทำอะไร นะนี่ตอนนี้ผมทำกิจกรรมแล้วผมมีกิจกรรมวันที่24ใช่ไหม24เนี่ยผมจะไปแกะอันนี้ให้พี่หน่อยไอ้แมงดาเนี่ย
ได้ครับพี่
แกะถุงหน่อย เดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมวันที่24เดินไปรับเสด็จใช่ไหมถ้าใครเจอผมนะ เจอผมเข้ามาทักผมวันที่24นะ เข้ามาทักผม แล้วก็ทีมงานถ้าเกิดใครเข้ามาทักผมเข้ามาคุยกับผมหรือ มีจำนวนจำกัดนะ แต่ถ้าใครมาก่อนได้ก่อนนะผมมีจำนวนจำกัดนะ จำนวนน้ำพริกอย่างนี้เลยใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับพี่
อันนี้อะไรมันมีอะไรบ้างเนี่ย
มี
อ่ะไม่เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ผมทำอย่างนี้ไว้ <laughs> ผมซื้อมานี่ ผมซื้อมาเยอะแยะเลยผมทำใส่ถุงไว้เลย
ผัด
เชื่อม เน็ตบ้านมึงห่วยมากเลย
อันนั้นได้สอง
ใครที่เจอผมวันที่24เดี๋ยวจะได้2อันนี้ผมเอาไปให้ชิม พี่เอาไปชิมกันเลยวันที่24ผมแจกฟรีนี่
มีน้ำพริกหมูหยอง
มีน้ำพริกหมูหยอง แล้วก็ น้ำพริกแมงดา
นี่ ผัดพริก ขิง
แล้วก็ผัดพริกขิงไก่บ้าน ผมทำเป็นกล่องๆอย่างนี้กล่องเล็กๆเอาไว้แจกให้พวกพี่ที่เจอผม
แล้วก็น้ำพริกปลาสลิด
F ผ่านไลฟ์แล้วแต่ยังอยากได้อีก <laughs> F ผ่านไลฟ์แล้ว แต่พี่น้ำพริกปลาสลิดนี่น้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกปลาสลิดผมเอาใส่กล่องไว้ให้แล้วน้ำพริกปลาสลิด นี่
อยู่ที่ว่าใครจะได้อันไหนก็
ใครจะได้อันไหนผมไม่รู้นะแต่ผมจะใส่ถุงไว้ผมไม่รู้ว่าใครจะได้อันไหนนะผมจะทำเป็นคู่ๆแล้วกัน ผมจะทำเป็นคู่ๆผมจะทำเป็นคู่ๆให้วันที่24ใครที่ มาเจอผมแล้วกันนะของมีจำนวนจำกัดนะ ผมก็จะให้ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมมารีวิวน้ำพริกแมงดาก่อน เดี๋ยวผมจะรีวิวน้ำพริกแมงดาให้ดู อันนี้ แชร์ไป แชร์ให้แม่นิตยาขายไม่ทัน
19 30 31 32 33 33ชุด
มีอยู่33ชุด นี่นะครับ ก็กินง่ายๆแหละผมเป็นคนกินง่ายอยู่แล้ว ผมก็เอามาคลุกกับข้าวนี่แหละ คลุกกับข้าว เอามาคลุกกับข้าวก็ง่ายๆนะ ผมแค่อยากชิมเฉยๆว่า อร่อยจริงดังคำล่ำลือหรือเปล่า ขอบคุณ คนที่ไปทำคลิปให้ผมได้เห็น ร้านน้ำพริกร้านนี้นะครับ ผมไปวันแรกผมรู้สึกติดตื้นตันใจมากเลย แต่ผมลองชิมให้ดู
อันนี้อีกไหมตา
อันนี้ เผ็ด <laughs> เผ็ด ถึงแมงดากลิ่นแมงดาออกเผ็ดด้วยรสจัด อร่อย ใช้ได้ ผ่าน ไปทอดมา ต่อไปเป็น ผัดพริกขิงไก่บ้าน ผัดพริกขิง ลองดู <laughs> ผัดพริกขิงไก่บ้าน คลุกข้าวอีก กินกับข้าวเปล่าๆนี่แหละ ต้องใช้มือเวลาคลุกถึงอร่อยแบบบ้านๆ <laughs> เดี๋ยวเขาก็มาด่าผมไม่เอาผมไม่ถูกสุขอนามัยอะพี่ เดี๋ยวผมกินผัดพริกขิงก่อน มันกรอบๆอ่ะอร่อยอันนี้ชอบ ผัดพริกขิงอร่อยอ่ะ ผัดพริกขิงอร่อยมาก ต่อไปเป็น นรกแมงดา อันนี้นรกแมงดา โรยข้าวเลย โรยข้าว คลุกอีก คลุกอีก กินนรกแมงดา สามอย่าง ถูกใจสุดพริกขิง ลองลงมาเป็นนรกแมงดาโอ้ยเผ็ด ต่อมาก็เป็น น้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดาก็อร่อย สามอย่างนี้อร่อยหมดเลยอันนี้ผมให้อันนี้ผมชอบ เพราะมันกรอบๆดี ส่วนอันนี้เผ็ดๆลึกๆส่วนอันนี้ก็หอมหอมหอมแมงดาถึงแมงดาแต่ วันที่24ใครเจอผม ผมไม่รู้ว่าพี่จะได้อะไรผมทำใส่กล่องมาให้พี่แล้ว ผมซื้อมาวันนี้ทั้งหมด ผมซื้อมาทั้งหมดวันนี้ 5,000 บาท ผมก็ได้น้ำพริกมาจำนวนหนึ่งเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ เห็นกินข้าวแล้วหิวเลย <laughs> เห็นกินแล้วหิวเลยพี่ผมแนะนำนะครับพี่สลาสวัสดีนะครับผมแนะนำนะพี่ ร้านน้ำพริกแม่นิตยาอร่อยมากไข่เจียวไม่มีพี่ตอนนี้ มีหมู มีลาบ มี ลาบปลาหมึกมีส้มตำ มีตำแตงแล้วก็มี อันนี้อะไรนะ
ทอดมันครับผม
ทอดมันแล้วก็มียำเล็บมือนาง กับข้าวกับผมกินเป็นผมเป็นคนกินง่ายๆผมไม่ได้กินเลิศหรูอะไรนะผมก็กินง่ายๆของผมอย่างนี้แหละ แต่ว่าผมบอกไว้ให้ว่า วันนี้ผมจ่ายตังค์ไป 5,000 บาท ผมได้น้ำพริกมาจำนวนหนึ่ง ผมเอามาใส่กล่องให้พวกพี่ ผมเอามาใส่กล่องแบบนี้ให้พวกพี่ ที่จะไปร่วมกิจกรรมผมวันที่24ใครเจอผม ก็จะได้2กล่องนี้ ผมจะใส่ถุงแบบนี้ ใส่ถุงแบบนี้มอบให้เป็นที่ระลึก แล้วพี่ก็ลองเอาไปกินเอาไปชิม นะครับเอาไปชิมดูถ้าถูกใจก็ไปอุดหนุนคุณแม่นิตยา ร้านคุณแม่ร้านนี้จงรักภักดี แบรนด์อย่างไรให้คนขายดิบขายดี ขายจนหมดเชลฟ์ผมไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีแบรนด์ยังไงเดี๋ยววันหนึ่งผมจะรับน้ำพริกคุณแม่มาขาย
มุมินมอมเลยอ่ะ
แล้ว เนาะ
มุมินมอมเลย
แล้วผมพอพี่ผมรับมาขายแล้วพี่ก็เอาทัวร์มาลงผมนะ <laughs> ผมจะได้รวย
พี่เดี๋ยวไปรับมุมินกัน
ผมจะได้รวยนะ ก็เอาเป็นว่าผมแค่มาบอกพี่ว่า ตอนเนี้ย ของที่เราจะเตรียมแจกผู้พี่ผมมีเซอร์ไพรส์แต่ผมไม่อยากจะเซอร์ไพรส์ไงก็ถ้าใครมาเจอผมนะฮะที่หน้ามท.วันที่24ที่จะถึงนี้วันศุกร์นี้นะครับถ้าใครเจอผมผมก็จะให้น้ำพริกนี้นะครับผมจะให้น้ำพริกเป็น2กระปุกเอาไว้เป็นของที่ระลึก ผมแค่อยากจะช่วยคุณแม่เขาโปรโมทสินค้าของเขา เขาก็คือเขาดังอยู่แล้วเขาดังอยู่แล้วของเขาอร่อยอยู่แล้ว ผมก็อยากแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆแบ่งปันความอร่อยให้พวกพี่ไปลองกินดูมันไม่ได้เยอะนะ มันเล็กนิดเดียว กินประมาณข้าว1จานก็หมดนะฮะถ้าคนกินน้ำพริก เนี่ยประมาณนี้ เล็กๆน้อยๆนะฮะแบ่งกันเราแบ่งกัน เราเป็นคนไทยเราต้องแบ่งปันกันครับถ้าเกิดเป็นพวกคณะราษฎร3นิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันนะครับถ้ามาเดินเพื่อรับเสด็จผมก็ยินดีอะไรดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันเจอกันวันที่24วันศุกร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยว ถ้าใครเจอผมผมจะมอบของชำร่วยให้
เออมันหลุดได้ไงวะ
ของขวัญแบ่งความอร่อยแบ่งความอร่อยให้2กล่องนะครับเอาไปคลุกข้าวกินเหมือนผมเนี่ยครับอร่อยจริงพี่ผมการันตีถ้าเกิดใครไปนะครับร้านคุณแม่นิตยาเนี่ยจะอยู่ก่อนถึง
ไอ้บัง
สน.
ปิดประตู
ชนะสงครามนิดนึงนะฮะจะอยู่ก่อนถึงสน.ชนะสงครามนิดนึงถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปนะครับได้ไปชิมได้ไปกินนะครับสวัสดีครับพี่สุภเลิก ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ผ่านไปแวะซื้ออยู่ตรงป้ายรถเมล์เลยจอดรถเสร็จลงไปซื้อเลยแวะไปซื้อดูนะครับน้ำพริก ผัดพริกขิงไก่บ้านอร่อย น้ำพริกนรกแมงดาก็อร่อยน้ำพริกแมงดาก็อร่อยอร่อยหมดแต่ว่าผมชอบผัดพริกขิงไก่บ้าน นะฮะลองไปชิมกันดูนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเน็ตมันไม่ค่อยดีฝนตกหนักก็ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับพยายามใส่เสื้อฝนหรืออยู่บ้านทานยาอย่าตากฝนนะครับงั้นวันนี้ขอลงไลฟ์ครับสวัสดีครับ